สวัสดีค่ะทุกคน นี่เรากำลังจะตะปีนตะป่าย ไปเก็บผักเสี้ยนนะคะ แต่ดูสิ ทางชันมากเลยอะสามารถลื่นได้นะเนี่ยเขาทำเชือกไว้ให้ตะปีนตะป่ายขึ้นไปเนี่ยเห็นไหม <laughs> อุ้ยขึ้นเขาขึ้นเขา ไปไปไป เขาบอกว่า ผักเสี้ยนปีที่แล้วที่มาเก็บเยอะๆอะปีนี้ไม่มีเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไถ เออ เขาไถ แล้วเขาเหมือนเขาจะมาทำอะไรไม่รู้เอาหินมาวางเยอะๆอะ หินก้อนใหญ่ๆมาวางเต็มเลย เนี่ยก็ได้เล็มเอาที่ มัน มีบ้างประปรายอะไรเงี้ย ตามข้างๆที่เขา เอามาวางเนาะโอ้ย แต่มันก็พอได้อยู่นะ เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูข้างในอีก ลึกๆ แต่ว่ามันมีนะเนี่ยเพื่อนๆ แต่ว่ามันยังไม่โต อ๋อ มัน have Matthias but they not go up big yet เด้ นี่ไง นี่ไง มันเพิ่งเกิด Weather change so we we have to wait โอ้ มันมีเยอะแยะเลยนะเนี่ย
Yeah, but why someone goes so big already?
เอ อ There they not go up yet.
But that is not another one.
Yeah, different. Same same, but they not uh, go big yet. So
Yeah, but some are really big and have the flower already.
yeah ก็ weather มัน change ไง
Yes, but why some big already?
<laughs> How I know? เนี่ยอากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะมันก็เลยทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดี เพราะว่าบางที่นะมันแก่มากเลยน่ะ เหมือนที่พี่ฝนไปเก็บมาตอนนั้นน่ะ เออ ดูดิ <laughs> มีดอกแล้วแต่ว่าอีกที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันยังไม่โตเลยอ่ะ เออ แปลกเนาะ ประมาณอีกสามอาทิตย์อ่ะก็คงจะดี มันจะมีนะ อีกสามอาทิตย์รอไปเถอะ เนี่ยมันยังดูดิ ยังเด็กๆอยู่เลยเนี่ยน่ะ ใช่ทั้งนั้นแหละ เต็มไปหมดแล้วนะ โอ้อีกสามอาทิตย์ถึงจะเจอกันเด้อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยว รอบนี้เราก็เก็บไปก่อน เอาเท่าอันไหนที่มันโตเนาะก็เก็บไป ที่ยังเล็กๆอยู่ก็ปล่อยเขานู่นน่ะ เห็นไหม ทั้งนั้นเลย เนี่ยน่ะ ยังไม่โตเลย เท่าบ้านพี่ฝนเลยอะ่ะ เหมือนกันกับที่บ้านพี่ฝนเลยกำลังโตเท่านี้แหละ ที่บ้านก็เท่านี้แหละ เออ <laughs> อย่าว่าแต่ คนปรับสภาพอากาศไม่ทัน ผักก็เหมือนกันเนาะ ผักไม้ใบหญ้าเนี่ย ทั้งนั้นเลย เขาก็ปรับตัวไม่ทันเหมือนเรา ยังว่าอยู่ทำไมมันไม่มี พอดูกับพื้นโอ้โหที่ไหนได้ เต็มเลย ยังไม่โตนี่เอง อันโตแล้วก็เก็บอันโตไป อันเล็กก็ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ อืม มีหลายรุ่นใช่ไหม เราเก็บรุ่นโตไปก่อน รุ่นเล็กเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวค่อยมาเอา
I think Eric tried to call me.
นี่ เห็นไหมเต็มเลย เก็บไปก่อน เอาไปรวมกับอันนู้น จะว่ามาช้าก็ไม่ใช่นะ จะว่ามาไวก็ไม่ใช่ มีสองรุ่น อืม เก็บไปเล็มๆอันนี้ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ เอาไปรวม อืม ที่นี่มันน่าจะเกิดแบบไวนะ ที่เนี่ยยาวเท่ากันกับที่อาริโซสอะ แถวบ้านก็ยาวเท่านี้แหละ อืม โต ไม่โตมากเท่าไหร่ มันเหมือนมันจะแกนๆ มันไม่ค่อยอวบเท่าไหร่คลิปนี้ก็ได้สะเดากับผักเสี้ยนเนาะ สะเดากับผักเสี้ยน นี่นะสะเดาเห็นไหม น่ะยังอ่อนๆอยู่เลย มันอ่อนเกิน ก็ยังไม่เก็บหรอก ผักเสี้ยนก็ยังไม่โต <laughs> มาเล็มเอาอ่า นั่งไม่ได้ <laughs> ผักตำแยเยอะ ตำแยเต็มเลย อืม กลิ่นผักเสี้ยนกับกระเทียมนี่นะ ขอบอกว่าถ้าเอาใส่รถนะ อือหือ คุ้งไปหมด กลิ่นแรงมาก จริงๆ ตอนกินอร่อยนะ แต่ <laughs> ตอนเอาขึ้นรถนี่เนี่ย อือหือ ไม่อยากจะพูด เวียนหัวเลยต้องล้างมือนะ เอาขึ้นรถต้องมัดปากถุงให้แบบแน่นสนิทเลยนะ ถ้าใคร ขับรถกลับบ้านไกลๆนี่ ไม่ต้องพูดถึงหรอกนะ ยาดมอะ เตรียมเอาไว้เลย <laughs> มา พลาสติกมาให้หน่อย มันเยอะแล้ว โอ้โหนู่นน่ะ เต็มเลย มันย้ายที่เกิดนะเนาะ ปกติตรงนี้ปีที่แล้วไม่มีนะ มีนิดเดียว อืม ตรงไหนที่แบบว่าเจอแดดเยอะๆ แดดส่องแบบจังๆอ่ะ เขาก็จะโตไว อันไหนที่มันอยู่ตามใต้พุ่มไม้มันก็จะเกิดที่หลัง แต่ปีที่แล้วพี่ฝนมาเดือนเมษานะ เขาเกือบจะออกดอกแล้ว อ่อนอยู่นะ ปีนี้มาพฤษภายังไม่ ยังไม่โตเลย อืม เก็บไปเนี่ย เลือกเอาต้นอวบๆแล้วกันเนาะ เล็กๆไม่ต้องเล็มแล้ว เพราะมองลงไปเห็นมีอยู่ อึ๊บ อืม ว่าจะโกลุกอยู่ แฟนบอกว่ามันมีตรงนู้นนะ ก็เลยบอกว่ามันตัวต้นมันเล็ก โอ้ อันนี้ก็ถมเถแล้วเนาะ เยอะแยะไปหมด อืม อ่อนมากทางนี้ อืม มันเป็นบางโซนน่ะ บางโซนก็โตแล้วบางโซนยังเพิ่งจะออก ยังเล็กๆอยู่ บางโซนก็เนี่ย ออกดอกแล้ว ตอนแรกตอนออกมามัน หนาวเนาะ ก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตมา ตอนนี้รู้สึกว่ามันร้อนละ อืม เขาบอกฝนจะตกไงก็เลยใส่เสื้อแจ็คเก็ตออกมา สรุปว่า แดดเริ่มจะออก หรือว่าเขาหลอกเราก็ไม่รู้ อากาศก็ ดูนะเห็นไหม เต็มเลย เออเออเออ เยอะแล้วก็ เยอะแล้วก็ เอ่อ ผักตำแยก็เยอะเหมือนกัน ผักเสี้ยนก็เยอะ ตำแยก็เยอะ เขาขึ้นด้วยกัน นั่งไม่ได้ <laughs> ใส่ถุงมือดีหน่อย เออ ข้างล่างเป็นทางนะ เป็นทางแต่ว่า มัน ขึ้นมาข้างบนไม่ได้หรอก ข้างบนนี้มันไอ้นี่กว่า มันสูง ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน พี่น้องเอ้ย อืม
A little bit.
อืม ที่แรกว่าจะมาเก็บพรุ่งนี้ ตอนนี้ เอ่อ เขาบอกว่าพรุ่งนี้ฝนจะตก ก็เลยมาเก็บวันนี้ซะ จะได้ไม่เสียโอกาส ไหนๆก็มาแล้วเนาะ หักดังปั๊วปั๊วปั๊ว อ่อนมากจริงๆ หักทีละสองสามยอดยังได้เลยนะ ถ้าต้นเสมอกันน่ะ แต่เราก็หักทีละยอดก็ปลอดภัยก็จะได้ไม่ต้องเอาอย่างอื่นมาด้วย ถ้าอย่างอื่นปะปนมาเราก็ไม่รู้กินได้เปล่า เดี๋ยวก็ต้องเอาไปล้างไปเลือกอีกทีอยู่ดี เขียวขจีไปหมดเลยใช่ไหม อืม เออ อืม ตำแยตด เต็มไปหมดเลยนะเห็นบ่ อืม ฟังเสียงนกเสียงกาไปเด้อ จักสิเว้าอีหยังละ <laughs> สะออนผักเนาะ อืมพุ่นน่ะ ชื่นชม บ่หุ่น ผักกาดก็มีพุ่นเก็บไปนำอื้อ เห็นบ่ ผักกาดก็มีให้เก็บอีกโอ้ยพุ่น อ่อนๆเก็บไปโลด อันนี้บ่มี มีด เอาอ่อนๆนั่นละไปลวกนี่นะ ฝนรินแล้ว ไปได้สักกี่น้ำเนี่ยฝนเริ่มรินแล้ว โอ้ยฝนตกพี่น้องไปก่อนเด้อฝนตกฝนตก